ก็ไปกันนะ
ครับเดี๋ยวไว้เจซื้อไปฝากนะพ่อนะ
ที่รัก
อ้าวที่รักพร้อมยังไปก่อนได้ไหมไป
คุณ มาทำอะไรกับผู้ชายคนนั้นเหรอ
อ๋อ เออ ขอโทษด้วยนะที่ไม่เคยบอกอ่ะเขาเป็นพ่อของผมเองอ่ะ
เป็นไปไม่ได้อ่ะเขาเป็นพ่อฉันต่างหาก คุณจะเซอร์ไพรส์อะไรฉันปะเนี่ย
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ
แต่ก็
อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
เดี๋ยวก่อนสิมิว นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เราเป็นพี่น้องกันน่ะ
ยังไงผมก็ไม่เชื่อ คือพ่อผมเขาเป็นคนดีมากเลยนะเขาไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอนน่ะ
เขาเป็นพ่อฉันจริงๆนะเขาแต่งงานกับแม่ฉันแล้วด้วยอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้ว
ไม่ใช่หรอกเนี่ยผมมีหลักฐานด้วยนะคือเป็นรูปที่ถ่ายกันตอนเด็กๆอ่ะตั้งแต่ผมเด็กๆเลยรูปคู่กับพ่อไงอ่ะคุณดูสิ
ไม่
ดูสิ
ถ้างั้น เราสองคนก็เป็นพี่น้องกันเพราะเรามีพ่อคนเดียวกันนะสิ
คุณไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย คุณดูไม่ปกติอ่ะเราไปหาจิตแพทย์กันไหมอ่ะ
ไม่ไปอ่ะ
มิว
อย่าไม่ใช่นาย
มิวเดี๋ยวก่อน
ทำไมพ่อเป็นคนแบบนี้วะ
ทำไมพูดกับพ่อแบบนี้ฮะ
มิว แกเป็นบ้าอะไรของแก ทำไมถึงพูดกับพ่อแบบนี้
ถ้าแม่ยังอยู่ แม่ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าเกือบ20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แม่จะอยู่กับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบนี้
มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
ทำไม หรือมันไม่จริง พ่อทำแบบนี้ได้ยังไงอะ พ่อรู้ไหม ว่าแม่คิดว่าพ่อเป็นผัวที่ดีขนาดไหนแม่เที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าพ่อดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย พ่อแอบมีเมียคน แถมลูกชายของพ่อ ยังอายุเท่าหนูด้วย
ไม่จริงอ่ะ แกพูดบ้าอะไรของแก
ความจริงแล้วเนี่ย พ่อแอบมีเมียน้อยไงพี่
มันไม่ใช่แบบที่ลูกคิดนะ
ทำไมพ่อขี้ขลาดทำแล้วยอมรับไม่ได้เหรอ แล้วพ่อรู้ไหมทำไมหนูถึงรู้ เพราะหนูเนี่ย เป็นแฟนกับลูกชายของพ่อไง
มิว ฟังพ่ออธิบายก่อนนะ
พอ
หยุดได้แล้ว ไม่ต้องอธิบายอะไรอีกทั้งนั้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่พ่อของพวกเราทั้งสองคนอีก
ฉันก็เหมือนกัน ฉันเกลียดคุณ ออกไปจากชีวิตพวกเราสองคนเลยนะ ออกไป
ไปสิ
มันไม่ยุติธรรมเลยวะพี่
ไม่เป็นไรนะ พวกเราสองคน จะต้องไม่เป็นอะไรทั้งนั้นอะ
ฉันคิดว่า ฉันเจอคู่ชีวิตจริงๆเราซะอีกอะ
ฉัน เสียใจกับแกด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอะ แต่ตอนที่แม่ยังอยู่ แม่ก็อุทิศทั้งชีวิตให้กับพ่อ
ฉัน มีอีกเรื่องที่ต้องบอกพี่อะ คือ ตอนนี้ฉันกับเจเป็นพี่น้องกันแล้วใช่ไหม แล้วคือว่าฉันคิดว่า ฉันท้องกับเขาอะ
เจ นี่แกจะไปไหนอะ
เจจะไปไหนก็เรื่องของเจนะพ่อ แล้วพ่อก็ไม่ต้องโทรตามเจด้วยนะ เพราะว่าเจไม่รับสาย
เจ ฟังพ่ออธิบายก่อนได้ไหม
ยังจะต้องอธิบายอะไรอีกอะ พ่อรู้ตัวบ้างไหมว่าพ่อทำอะไรลงไปอะ ทำไมพ่อไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเจเลยอะ ถึงบอกไปเจก็ไม่ฟังอยู่ดีแหละ แล้วพ่อก็รู้เอาไว้ด้วยนะ ว่าที่เจออกไปจากบ้านหลังนี้เนี่ย เพราะว่าเจทนสูดอากาศเดียวกับพ่อไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องโทรมาด้วย
เจฟังพ่อก่อนเจ
ปล่อยพ่อ
โอ้ย อะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย
เดี๋ยว พี่เปิดประตูให้เอง
ที่พ่อมาวันนี้เนี่ย พ่ออยากจะมาอธิบายให้พวกลูกๆเข้าใจ
มันมีอะไรจะต้องอธิบายอีกเหรอคะ
คือ จริงๆแล้วอะ หวานกับมิวเนี่ย เป็นลูกของเพื่อนสนิทพ่อ พอพ่อของพวกหนูจากไปเนี่ย เขาก็ฝากให้พ่อดูแลพวกหนู ส่วนแม่ของพวกหนูเนี่ย พ่อก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ในฐานะเพื่อนน่ะ แต่ พ่อก็รักพวกหนูเหมือนลูกสาวจริงๆของพ่อเลยนะ
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ส่วนเจ พ่อมีแม่ของลูกแค่คนเดียวแค่นั้นนะ แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ย แม่ของลูกก็รู้ด้วย แต่แม่ของลูกอะ ห่วงความรู้สึกของมิวกับหวาน ก็เลยไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้ฟัง ที่พ่อมาอธิบายเนี่ย ก็แค่อยากให้พวกลูกๆเข้าใจพ่อ แล้วก็ อยากให้สองคนเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิม เอาละ พ่ออธิบายทุกอย่างแล้ว ส่วน ลูกๆจะทำยังไงต่อไปก็ แล้วแต่ลูกๆนะ
พีคมากอะ ฉัน ต้องรู้สึกไงวะเนี่ย
อันที่จริง ผมก็รู้สึกช็อกกับเรื่องนี้อยู่นะ แต่ ยังไงเขาก็คือพ่อแท้ๆของผมอะ ผมว่าคงทิ้งเขาไปไม่ลงหรอก
ที่คุณคิดก็ ถูกแล้วแหละ
นี่มิว ในเมื่อเรื่องทั้งหมดมันเคลียร์หมดแล้วอะ ผมก็มีอะไรอยากจะบอกคุณเหมือนกันนะ
ในเมื่อเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันแล้วอะ ฉันก็มีบางอย่างที่ต้องบอกคุณเหมือนกัน
ว่ามาสิ
ฉัน ท้องอะ
นี่ ที่รักพูดจริงเหรอ จริงๆนะ ตื่นเต้นจัง คือ ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอ่ะแต่ คือ ขอโทษนะ คุณแต่งงานกับผมนะมิว
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เราไปขอโทษพ่อแล้วก็พาพ่อกลับบ้านดีกว่าไหม
อ๋อนั่นน่ะสิ ไปครับไปกัน